เจ้าแสนงามนะครับของพี่เบิร์ตมีสุวรรณทีมนะครับที่ติดคู่นะครับกับทางด้านเจ้านัมเบอร์วันของพี่เบียร์ตะวันสีทองนะก็จริงๆเนี่ยเจ้าแสนงามเนี่ยพี่เบิร์ตตั้งใจจะเอามาชนแพงๆนะครับชนหลาย เอ็ม ชน สิบ เอ็ม อยู่แล้วนะสำหรับเจ้าแสนงามนะก็ตัวนี้เนี่ยพ่อนี่เป็นทางด้านแสนกลเจ็ดสิบล้านนะส่วนแม่นี่ก็เป็นลูกสาวชามะนาวนะเป็นชามะนาวมหานครมูสดำแม่แก่นะก็ ชุดนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะคอกนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับจับขึ้นฝูงมาเนี่ยเจอแค่สองตัวนะเป็นตัวผู้ทั้งสองนะครับอีกสามตัวน่าจะตุยในฝูงนะครับก็ เก่งทั้งคู่เลยนะครับสองตัวนี้นะครับอีกตัวนี้ก็ขายคัดผ่านไป ห้าหมื่น นะครับทางเจ้าแสนงามเนี่ยอาจารย์ตุ่นนะครับก็บอกว่าเก่งนะครับก็เตรียมจะขายไปแล้วนะครับแต่ทางเสียสองเนี่ยก็ได้มาเที่ยวที่ฟาร์มนะครับแล้วทางพี่เบิร์ตเนี่ยก็ ให้ทางเสียสองไปนะครับก็เอาไปเตะปั้มเช็คนะครับ โคตรเก่งเลยนะครับครบเครื่องนะครับขยับวิ่งชิ่งเตะนะครับเตะหัวล่างเก็บหัวล่างเก่งมากนะก็ ก็จะเอามาเลี้ยงนะครับแต่ไก่เนี่ยมันก็สะดุดนะสะดุดนะครับเดี๋ยวก็ ก้อยหักนะครับเลี้ยงไปนะครับเดี๋ยวก็ก้อยหักนะครับเลี้ยงไปเดี๋ยวก็ปากกระตกนะครับจนไก่มันสมบูรณ์นะครับก็ทางพี่เบิร์ตเนี่ยก็จะเอาไปตีประมาณ ห้าหมื่น สามหมื่น นะครับวันนั้นนะครับไปเจอปะก๋อยนะครับ ซึ่งซึ่งปะก๋อยเนี่ยก็ชนะมาสองเที่ยวแล้วนะครับปะก๋อยอายุดีด้วยนะครับของพี่เบิร์ตเนี่ยอายุประมาณแปดเดือนนะตอนนั้นนะก็ ทางปะก๋อยเนี่ยจะได้น้ำหนักประมาณขีดหนึ่งนะวันนั้นนะครับส่วนตัวของพี่เบิร์ตเนี่ยจะได้ปลายคอนะเจ้าแสนงามเนี่ยทางปะก๋อยเนี่ยหนีนะครับไม่สู้นะ แล้วทางพี่เบิร์ตเนี่ยก็ตกลงว่าจะต่อเดิมพันให้นะครับ สี่หนึ่ง นะครับ คือทางปะก๋อยเนี่ยก็วาง สองหมื่นห้าพัน นะส่วนทางพี่เบิร์ตก็วางแสนหนึ่งนะครับก็เลยตกลงตีกันนะครับก็พอไปพอปล่อยเข้าไปเนี่ยมันฉายอันเดียวเลยนะครับเจ้าแสนงามนะครับมันตีอันเดียวเลยนะครับตีแพ้เลยครับก็อันสองนะครับคู่ต่อสู้ไม่เอาเข้านะ อันสองคู่ต่อสู้ไม่เอาเข้านะทางปะก๋อยไม่เอาเข้านะครับแล้วก็จะเอามาเลี้ยงอีกนะครับเดี๋ยวก็เล็บหลุดนะครับเที่ยวนี้นะครับเล็บหลุดแล้วก็ก้อยหักอีกข้างนะครับก็เอามาจับหน้าใหม่นะครับแล้วก็นำมาติดคู่เที่ยวนี้เลยนะครับกับทางด้านเจ้านัมเบอร์วันของพี่เบียร์ตะวันสีทองเลยนะครับบอกเลยคู่นี้มันเดือดแน่นะครับก็ใครจะเอาคลิปเก่าไปดูนะครับและดูถ่ายทอดสดนะครับไปหน้าช่องหน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ